ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทย จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ เป็นวันที่สภา รับเรื่องของลูกหลานสองท่าน สองคน ซึ่งอดอาหารประท้วง เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลอย่างน้อยๆก็ให้โอกาสเอามาพูดคุยในสภาแห่งนี้ ผมเรียนอย่างนี้นะครับทุกเวลาทุกนาทีคนที่อดข้าวอดอาหารนั้นมีโอกาสที่จะ เสียหายได้เพราะนั้นเรื่องของ น้องเอ่อตะวันกับน้องแบมเนี่ย สังคมได้รับรู้และผมก็เชื่อว่าสังคมทั่วไป ก็ตกอกตกใจและเป็นห่วงใย สภาผู้แทนราษฎรก็ห่วงใยเลยเป็นที่มาอย่างนี้ผมเรียนว่า กระบวนการยุติธรรม เขาเรียกร้องถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องแก้ไขที่เราจะต้องปรับปรุง ไล่มากันทั้งหมดแล้วครับตั้งแต่คุณสมบัติผู้พิพากษาตั้งแต่วิธีการต่างๆ อันนั้นเป็นอนาคตอย่างที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านพูด เราถึงเวลาที่จะปฏิรูปหรือยัง ตามที่คนรุ่นใหม่คนยุคใหม่และคนทั่วไปเขาเรียกร้อง วันนี้การใช้ดุลพินิจทางกฎหมายต่างๆอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละแห่ง เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกาปีหกสี่นั้นพรรคเพื่อไทยโดยท่านผู้นำฝ่ายค้าน ท่านชลน่านศรีแก้วได้เสนอญัตติด่วนเรื่องเกี่ยวกับการ ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาและสอบหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกระบวนการใช้บังคับกฎหมายที่ล้นเกิน และขัดต่อหลักนิติธรรมผู้ต้องขังทางการเมือง เรื่องนี้เสนอมาตั้งแต่ปีหกสี่ เราเองก็จะเลื่อนขึ้นมาพิจารณาในกรณีที่นักโทษทางการเมืองนักโทษทางความคิดที่ไม่ได้รับอิสระในการปล่อยตัวชั่วคราว เรื่องนี้เราเองพยายามจะเลื่อนมาแต่ทางฝ่ายรัฐบาลไม่ให้เลื่อน วันนี้ได้มาพูดก็ถือว่าดี กรณีดุลพินิจทั้งหลายของเจ้าหน้าที่แต่ละแห่ง เราต้องการศึกษาเราต้องการบอกว่า เจ้าหน้าที่ไม่ว่าตำรวจไม่ว่าอัยการแต่ละแห่งเนี่ยทำไมพิจารณาไม่คล้ายกันเลยไม่เหมือนกันเลย ในขณะที่เป็นคดีเดียวกัน โดยเฉพาะคดีหนึ่งหนึ่งสอง หลายท่านก็บอกว่าต้องปรับปรุงต้องแก้ไขบ้าง แต่ท่านประธานนะถ้าใครพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองอย่างที่ผู้นำฝ่ายค้านพูดก็เหมือนว่าจะกลายเป็นการไปล้มล้างสถาบันไปกันเสียโน่นแทนที่จะมองว่าถ้าปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นแทนที่จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือใครก็ฟ้องร้องได้เราเอาคณะกรรมการบางชุดขึ้นมาดูไหมว่าหนึ่งหนึ่งสองอย่างไหนสมควรอย่างไหนไม่สมควรเหล่านี้จะเป็นการปกป้องสถาบันด้วยซ้ำไป เรื่องนี้เราเองก็อยากให้ปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่มันดีขึ้นในการที่จะให้สังคมอยู่อยู่อยู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุขไม่ใช่ใครพูดอะไรคิดอะไรเฮ้ยผิดหนึ่งหนึ่งสอง เหล่านี้อันตรายต่อดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ เรื่องนี้เราอยากให้นำเสนอศึกษาด้วยซ้ำไปเพราะบางโรงพักก็บอกประกันตัวได้บางโรงพักบอกไม่ให้ประกันตัวในขณะที่คดีชุมนุมทางการเมืองมากมายเยอะแยะเลย ตั้งหลายคดียังเป็นปัญหาอยู่และยังถูกคุมขังอยู่ เราไม่อยากให้เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในบ้านเมืองแล้วคนเหล่านั้นก็เหมือนลูกเหมือนหลานเรา เหมือนลูกหลานเลยเขาแสดงความคิดเขามีวิธีคิดของเขาโลกยุคใหม่ของเขา เราต้องรับฟัง วันนี้ก็โชคดีนะครับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็มารับฟัง วันนี้ต้องสะท้อนถึงผู้มีอำนาจไม่ว่ารัฐบาลกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดไล่มาตั้งแต่ตำรวจจนผู้พิพากษา เราจะเอายังไง เรื่องการใช้ดุลพินิจทั้งหลายเนี่ย ท่านประธานนะ คดีทางการเมืองคดีความคิดต่างไม่ได้รับการประกันตัว แต่คดีฆ่าคนตายคดีข่มขืนคดีอะไรมากมายมีการประกันตัวเยอะแยะ ทำไมไม่กลัวเขาหนีล่ะครับ นี่คือการดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ที่ใช้กฎหมายเกินไป แล้วเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมือง อันนี้สำคัญ เอากฎหมายต่างๆเอาละครับหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหก ทุกอย่างความมั่นคงทุกอย่างความมั่นคง ผมก็เคยโดน ยึดอำนาจใหม่ๆก็บอกความมั่นคงเรียกไปปรับทัศนคติจริงๆผมควรจะปรับทัศนคติคนที่ยึดอำนาจมากกว่า เหล่านี้นะครับเราต้องการบอกว่าทางพรรคเพื่อไทยพยายามจะดันศึกษาเรื่องนี้ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำทั้งๆที่เราเสนอมาปีกว่าก็เรียนท่านประธานว่าวันนี้ชีวิตของน้องๆลูกหลานสองคนนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ช่วยกัน แล้วก็สะท้อนให้เห็นทุกคนนะครับว่าเราเองพยายามเต็มที่ที่จะเอามาพูดคุยในสภาผู้แทนราษฎรขอบพระคุณครับ